5 วัน 5 คืน ตรงกับวันที่ตำรวจเขาจับยาบ้าที่อำเภอน้ำหนาวแต่นายแซ้งอยู่กับผมไม่เคยไปไหนครับจะไปค้ายาบ้าได้ยังไง
หลังถูกจองจำในคุกนาน 9 เดือน 27 วันในที่สุดความจริงก็เปิดเผยตำรวจจับแพะ และแซ้ง แซ่เถาชาวม้งในหมู่บ้านทับเบิกคือผู้รับกรรม เป็นแพะชื่อเหมือน
ผมอยากจะบอกให้เจ้าหน้าที่ตำรวจคนที่มาจับผมนี่ให้แกสำนึกแกตัวเองบ้าง ต่อไปถ้าแกไปจับคนใดคนหนึ่งขอแกไปจับตามหน้าอย่าไปจับตามชื่อ และไปจับคนที่ทำผิดเนี่ยมาลงโทษตำรวจนี่อย่าไปจับแพะรับบาปมาติดคุกเหมือนผมอีก
22 มิถุนายน 2549 ศาลมีคำสั่งให้ปล่อยตัวแซ้ง แซ่เถาเป็นอิสระ
แซ้ง แซ่เถาคนนี้ เป็นแพะชื่อเหมือน
นายแซ้ง แซ่เถาเขาจับไปติดคุกฟรีเนี่ยเป็นแพะรับบาป
เพราะระบบกฎหมายของไทยเราเป็นระบบของการกล่าวหา คือคุณต้องไปแก้ตัวเอง แล้วเขาไม่สามารถแก้ตัวได้เขาไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันบางครั้งก็คนถูกที่จำนวนมากต้องถูกลงโทษก็มีเยอะแยะ
เป็นคดีตัวอย่างนะฮะที่จะเป็นการเตือนใจให้กับผู้รักษากฎหมายเองผู้ที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมเองก็แล้วแต่เราจะต้องดำเนินการไปด้วยความสุขุมรอบคอบนะฮะดำเนินการไปด้วยข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเกี่ยวกับรูปคดีต่างๆเขาไม่ใช่ว่าเราเห็นแต่เพียงแต่ชื่อซ้ำกันนามสกุลซ้ำกันแซ่ซ้ำกันดำเนินการจับกุมเลยผมคิดว่ามันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นในสังคมยุคนี้ในสังคมในยุคประชาธิปไตยนะครับ
9 เดือน 27 วันที่ต้องติดคุกทั้งที่ไม่มีความผิดสิ่งที่ได้รับกลับมาจากความผิดพลาดของกระบวนการยุติธรรมคือหนี้สินก้อนโตกว่า 450,000 บาทและความเจ็บปวดทางจิตใจที่ประเมินเป็นมูลค่าไม่ได้ ไม่มีความช่วยเหลือใดๆจากหน่วยงานหรือบุคคลที่ทำให้แซ้งแซ่เถาต้องตกเป็นแพะ ไม่มี แม้แต่คำขอโทษ
ผมเสียใจมาก ตำรวจนี่จับเราผิดไม่ขอโทษสักคำ
ขอโทษไหมครับพี่
ตำรวจไม่ขอโทษสักคำ
เขาให้ความช่วยเหลืออะไรไหม
ตอนนี้เขายังไม่ให้เลย ลำบากมากเลย ผมกลับมาผมคิดว่าไม่อยากเป็นคนอยู่แล้ว ติดหนี้เยอะแยะขนาดนี้
โอ้พี่คิดฆ่าตัวตายด้วยพี่
คิดมากที่สุด
เมื่อวานนี้ ตื่นขึ้นมาฟ้าก็ยังสดใส เหมือนทุกวันแต่ตื่นมาวันนี้ มันสับสนมืดมนทุกด้าน ไม่มีทางออกฉันโดนใส่ร้ายฉันไม่ได้ทำฉันบริสุทธิ์ความยุติธรรมมีไหมเนี่ย หรือว่ามีจริงหรือเปล่าช่วยฉันทีฉันไม่ได้ทำผิด เป็นแพ้
ผมบอกเป็นว่าผมไม่อยากเป็นคนดีแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ดีอย่างนี้ผมไม่อยากเป็นคนดีเลยผมอุตส่าห์ดีมาคนในหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านรู้หมด ทำไมจะจับผมไป ท้อเลยทำไมคนชั่วๆเนี่ยมันทำไม่ได้ดีทำไมเราเป็นคนดีไม่ได้ดีเราเสียใจคนนี้ ท้อมาก
ทีมงานคุยกับแพะ พยายามติดตามทวงถามหาความรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นเราได้เดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นเจ้าของคดีนี้เพื่อขอคำชี้แจงและหาหนทางช่วยเหลือแพะชื่อเหมือนรายนี้ แต่ตำรวจบอกว่า คดีจบไปแล้ว ไม่อยากรื้อฟื้น และขอที่จะไม่ให้สัมภาษณ์เรื่องราวนี้อีก